คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามาเยือนไทยในครั้งนี้ค่ะอากาเซ่ไทยเนี่ยยิ่งกว่าคุ้มอีกคุณผู้ชมคะเพราะว่าแจ็คสันหวังเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เจอตัวแบบรายวันเลยแบบไม่ซ้ำ location เลยนะคะแถมการมาเยือนครั้งนี้ค่ะโอ้โหขยันรับบทอายุน้อยร้อยอาชีพซะเหลือเกินค่ะตั้งแต่สวมบทเป็นพรีเซนเตอร์คนชงกาแฟเจ้าหน้าที่กทมพนักงานร้านสะดวกซื้อนักฟุตบอลอะไรอีกนะคะล่าสุดแจ็คสันเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกตามเคยค่ะเพราะว่าเลือกมากินมื้อเย็นที่สยามสแควร์นะคะเป็นย่านประจำที่เจ้าตัวเนี่ยมักจะเดินทางมากินข้าวแทบจะทุกครั้งที่มาเยือนประเทศไทยเลยแหละค่ะแล้วต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาต่างจากทุกครั้งค่ะเรียกได้ว่าสยามสแควร์แทบจะแตกคุณผู้ชมคะเพราะว่าแจ็คสันหวังเนี่ยตั้งใจลงจากรถตั้งแต่บริเวณwalking street เนาะแถวๆสยามสแควร์ซอย 3 โอ้โห แล้วก็เดินเข้ามาเป็นระยะทางราวๆกว่า100 เมตรให้คุณผู้ชมเนี่ยหรือว่าอากาเซ่ทั้งหลายเนี่ยกรี๊ดกันสะบัดเลยค่ะคือมีการพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพร้อมกับทีมงาน 10 กว่าชีวิตนะคะมากินมื้อหรูที่ร้านยูสุโอมากาเสะค่ะจนทำให้เด็กสยามแถวนั้นแตกตื่นส่งเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะแล้วก็พากันยกมือถือแชะภาพแบบรัวๆๆๆตลอดทางซึ่งแจ็คสันหวังเองเนี่ยเหมือนว่าแจ็คสันเขาก็จะแบบด้วยความ friendly ของเขาเนาะก็ยิ้มตอบโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆอย่างเป็นกันเองนะคะนับแล้วเนี่ยเป็นเวลาร่วมชั่วโมงครึ่งเลยนะคะที่อากาเซ่ไทยกูไม่อยากไปไหนและจะเฝ้าแต่ร้านอยู่แบบนั้นแฟนคลับยืนรอบริเวณหน้าร้านยาวไปจนเกือบสุดซอยค่ะเป็นจำนวนร่วมๆกับ200คนนะคะถ้าไม่เรียกว่าสยามแตกก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วละค่ะแต่ก็ไม่รู้อีกนะคะว่าเอ๊ะจบจากตรงนั้นจะไปตรงนี้จบตรงนี้จะไปตรงนั้นจะมีอีกอาชีพผุดขึ้นมาหรือเปล่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมอู้รอบนี้คืออยู่นานหลายเลยคุณผู้ชมคะเซอร์ไพรส์ก็หลายอย่างแน่นอนค่ะว่าอากาเซ่ไทยเนี่ยอยู่นานขนาดนี้ happy กันแน่นอนค่ะ